งานนี้เดือดแน่นอน น้องโอ๋ประกาศกร้าวหลังสางแค้น ก้องธรณี ถึงกับโพสต์แบบนี้ น้องโอฮาม่ามวยไทยนักมวยไทยจอมเก่าที่ได้โอกาสสางแค้นก้องธรณี สอสมหมายนักชกรุ่นน้องในศึกวันไฟท์ใน สามสิบเอ็ด ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยนักมวยไทยจอมเก๋าวัย สามสิบแปด ปีที่ขยับพิกัดลงมาสู้ในรุ่นฟลายเวทเปิดศึกรีแมตช์ก่อนแก้มือได้สำเร็จด้วยการเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์พร้อมรับโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ กว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ภายหลังการชกน้องโออดีตแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า ปอ ได้ออกมาเปิดใจว่าพร้อมที่จะลุยในพิกัดใหม่ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ และพร้อมเจอได้กับนักมวยทุกรายในรุ่นนี้ ขอบคุณพี่ชาตรีและวันแชมเปี้ยนชิพที่ยังคงมอบโอกาสให้ผมได้พิสูจน์ตัวเองแม้หลายคนจะมองว่าผมแก่ผมไปต่อไม่ได้ แต่ทางรายการก็ยังคงหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้เสมอมา รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์สำหรับผมมันสนุกมาก มันจะต้องดีขึ้นอีก ผมจะพัฒนาตัวเองต่อไปในการชกรุ่นนี้ และยังมีนักชกเก่งๆอีกมากมาย ผมพร้อมชกทุกคนในรุ่นนี้ต่อไป นักมวยไทยจอมเก๋า เปิดใจ สำหรับเข็มขัดแชมป์วันมวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอ ปัจจุบันได้ว่างลงหลังจากที่รถถังจิตเมืองนนท์เจ้าของแชมป์คนเก่าตกตาชั่งหลังไม่สามารถทำน้ำหนักให้อยู่ในพิกัดได้เมื่อปลายปีที่ผ่านมา